สวัสดีครับ ก็ มาดูตัว Nokia Lumia 620 นะครับ ตัวนี้รุ่นเล็ก ใช้ฝาเป็นสีดำครับ จริงๆตัวเครื่องเป็นสีชมพู ก็จริงๆมาใช้งานฟังก์ชันกล้องกันนะครับ ซึ่งกล้องนี่ก็มีปุ่มตรงนี้ กด ปิดเครื่องอยู่นะครับ ก็สามารถกดค้างไว้ เพื่อที่จะเปิดฟังก์ชันกล้องขึ้นมาได้เลย คราวนี้คือ เวลาถ่ายภาพนะครับ เราก็สามารถที่จะกดถ่ายภาพได้ทันทีนะครับ ที่หน้าจอ ปึ๊บ หรือกดตรงนี้ก็ได้ครับ ปุ่มกล้องก็ได้เหมือนกัน ชึบ แล้วก็สามารถเลื่อนดูภาพได้ทันทีด้วย นะครับ ส่วน option นะครับ คือเราสามารถที่จะ ตั้งค่าได้ต่างๆได้มากมาย ก็ภาพเป็น 16:9 หรือ 4:3 ก็ได้ 16:9 4:3 นะครับ และ ปึ๊บ เดี๋ยวโฟกัสหน่อย โฟกัส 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 ปึ๊บ หรือ Focus Assist Lighting นี่ครับ คือสามารถ off ได้ จริงๆมัน default ไว้ที่ on นะครับ ปรับ white balance ได้นะครับ Exposure นะ ความเข้มแสง แล้วก็ ISO ได้ถึง 800 โหมดต่างๆก็จะมีนะครับ Close Up Night Night Portrait Sport แล้วก็ Backlight นะครับ แล้วแต่ชอบ หรือจะเป็น Auto ก็ได้ ส่วนฟังก์ชันของ การถ่ายวิดีโอนะครับ ก็จะมี Set White Balance ได้นะครับ ก็มีการโฟกัส Continue Focus แล้วก็สามารถถ่ายวิดีโอได้เป็นแบบ Standard ธรรมดานะครับ หรือว่าเป็น High Quality เป็น HD ก็ได้ แต่ว่าได้ที่ 720p เท่านั้นเองนะครับ ก็คงเป็นฟังก์ชันหลักๆของการถ่ายภาพและ วิดีโอ วิดีโอก็สามารถที่จะ กดที่หน้าจอเพื่อบันทึกได้เลยนะครับ หรือใช้ปุ่มด้านข้างก็ได้ เช่นเดียวกัน มันจะโฟกัสอัตโนมัตินะครับ ก็ประมาณนี้ ก็คงเป็นฟังก์ชันหลักๆนะครับของ Nokia Lumia 620 แต่ว่ามันยังมีฟังก์ชันพวกนี้อีกนะครับ นี่เลย Lens นะครับ สามารถที่จะบันทึกภาพได้ เป็น Vision Me Smartshoot Cinemagraph แล้วก็ Panorama นะครับ ก็คงมาดูแต่ละฟังก์ชันกันอีกทีหนึ่ง เรามาดูอีกฟังก์ชันหนึ่งนะครับของ Lumia 620 นะครับ ในการถ่ายภาพ ขณะที่ล็อกหน้าจออยู่ก็สามารถที่จะกดปุ่มกล้องได้นะครับอยู่ด้านบนนี้นี่เองนี่ครับ เพื่อที่จะใช้งาน มาแล้วนะครับ กดค้างไว้ ก็จะมาแล้ว แล้วก็เราสามารถที่จะเลือก ตัวนี้ ได้ ว่ามันมีฟังก์ชันอะไรบ้างนะครับ อย่างที่บอกไว้ก็คือ มีเทียบเลยจริงๆสามารถหาเพิ่มได้ด้วยนะครับ Find More Lens นะครับ ก็นี่เลยครับ Panorama สำหรับ กรณีที่ ไม่สามารถเก็บภาพได้หมดใน1ช็อตนะครับ ก็เดี๋ยวผมขออนุญาตใช้มือช่วยนิดนึง ก็จะเห็นว่า อยากเก็บภาพบรรยากาศกว้างๆนะครับ กดหนึ่งทีปุ๊บ นะครับรอนะครับ แล้วก็จะมีเส้นลากไป ปึ๊บ แล้วก็รอนิดนึง แล้วก็ลากไป อ้าวพลาดได้แล้ว เอ๊ะ อ้าวแล้วทำยังไงเนี่ย เขาก็บอกว่า where are you นะครับ ก็สามารถแก้ตัวได้นะครับก็กลับไปตรงที่เดิมอยู่ตรงไหนเอ่ย ปึ๊บ ตรงไหนที่มันตรงกับที่เดิม ตรงไหนเนี่ย ร้านแมคโดนัลล์อยู่ไหนเอ่ยอยู่ตรงนี้นะครับ มันก็จะเห็นว่า เราวาง ตำแหน่งถูกต้องหรือไม่นะครับ ก็สามารถต่อได้ ปุ๊บเป็นจุด พอเสร็จเรียบร้อยปุ๊บก็เครื่องหมายถูกก็ได้นะครับสมมุติว่าเสร็จแล้วปุ๊บ ก็ปึ๊บตรงนี้เลย เราก็จะได้ภาพออกมาเป็นแบบนี้ครับ ตอนนี้กำลัง process ภาพอยู่นะครับ ได้ภาพออกมาแล้วนะครับเห็นภาพที่ได้ ก็จะเป็น ในลักษณะของแนวนอนนะใช้มือซ้ายไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่ นะครับก็เห็นว่าเก็บรายละเอียดภาพได้ หมดเลยนะครับ เป็นมุมกว้าง ก็คงเป็นอีกฟังก์ชันหนึ่งที่ Nokia Lumia 620 ทำได้นะครับ เอาไว้ฟังพบกับฟังก์ชันถัดไป ก็มาดูการใช้งานอีกฟังก์ชันหนึ่งนะครับ คลิกกล้องมาก่อน Lens นะครับ ได้ไหมเอ่ย Lens มาแล้ว ใช้ Smartshoot ก็มาดูนะครับว่า Smartshoot ยังไงได้บ้าง อึ๊บเด็กคนนี้แล้วกันนะครับ โอบี้ครับ ทีครับ ยิ้มหน่อยลูก 1 2 3
That live in the
โอ้หล่อมาก เยี่ยม great
Llama.
wait wait ครับมา ก็สามารถที่จะลบ Object ก็ได้หรือ Change Face ก็ได้นะครับพี่ Change Face ไปแล้วก็อันนี้มี Change Face ด้วย detect รูปไหนหล่อสุด
Lizard.
ผมว่านี้คงหล่อสุดแล้ว ก็ได้นะครับ หรือจะแก้ไขเป็นแบบ Omni Change Face หรือจะแก้ไขเป็นแบบครับ
Koala.
Erase Object อันนี้คือก็คงลบวัตถุนะครับ แต่ไม่น่าจะภาพนี้จะมีหรือเปล่า Select item ก็จะมีเห็นไหมครับ ก็จะมี item พวกนี้นะครับ สามารถ select
Kangaroo.
erase ได้นี่ไง มีอะไรบ้าง มันเป็นภาพที่ขยับ ก็จะมีหายไปนะครับ จะเห็นว่า สังเกตให้เห็นนะครับ ก็มีหายไป ก็คือเลือกได้ตามจุดพวกนี้นะครับ แต่ว่าถ้าเป็นวัตถุเคลื่อนไหวก็จะสามารถลบได้นะครับ เดี๋ยวไปดูตัวอย่างกันอีกทีแล้วกันนะครับ เนี่ยก็ประมาณนี้นะครับ พอลบวัตถุเสร็จเรียบร้อยปุ๊บก็เซฟภาพได้เลย มีบางอย่างผิดพลาดนะครับ ก็ประมาณนี้ครับ ก็คือสามารถลบภาพที่สิ่งที่มันเคลื่อนไหวที่หรือที่เราไม่ต้องการได้นะครับ ให้ภาพมันเป็นภาพที่สมบูรณ์ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการใช้งาน Nokia Lumia 620 สำหรับ Smartshoot มาดูฟังก์ชันการใช้งานอีกอันนึงนะครับ เรียกกล้องมาก่อนนะครับ แล้วก็แน่นอนว่าเป็น Lens Function นะครับ เราก็จะมีเพียบเลย เรามาดูอีกอันนึงก็คือ Cinemagraph นะครับ เป็นยังไง มันจะเป็นภาพ GIF นะครับ คราวนี้เราก็ take a picture เหมือนเดิม คนที่อยู่นิ่งๆ เรามาดูเด็กคนเดิมนะครับ เด็กคนนี้กำลังจะง่วงนอน
Caribou.
เดี๋ยวผมจะ ได้ภาพมาแล้วนะครับ เรียบร้อย เดี๋ยวมาดูว่าเป็นยังไงบ้าง process ภาพ มีภาพตรงไหนเคลื่อนไหวบ้างมีตรงนี้ เขามีเคลื่อนไหว ตรงนี้เคลื่อนไหวใช่ไหม แล้วก็ตรงนี้ ตรงนี้ให้ ไม่ต้องเคลื่อนไหวก็ได้นะครับ คือมันจะมีแอนิเมชันอยู่ตรงนี้นะครับ สามารถที่จะแก้ไขได้ด้วย ปึ๊บ เสร็จปุ๊บ เราต้องการให้ตรงไหน หยุดบ้าง จะมี area สมมุติว่าเห็นไหมครับตาหลับสองข้าง แต่ว่าเราจะให้หลับข้างเดียว เราก็ พรึบ นะครับ จะเห็นว่า คราวนี้ตาก็จะหลับข้างเดียวแล้ว ไปดูหลับข้างเดียวไหม นั่นไง ข้างเดียวแล้ว ใช่ไหมครับ ก็คือสามารถที่เพิ่ม area ที่เป็นภาพเคลื่อนไหวได้นะครับ แล้วก็สามารถที่จะ ตัวนี้ สามารถที่จะ เล่นเป็นลูปก็ได้นะครับ หรือว่าแค่นี้ก็ได้ครับ ถ้าเต็มๆนี่ก็คือจะเห็นว่าหลับตาปึ๊บจนสุดเลยใช่ไหมครับแต่ถ้าไม่สุดก็ประมาณนี้ ขยิบตานิดๆขยิบตานิดๆอันนี้ก็ได้ครับ ขยิบตานิดๆเห็นไหมครับเห็นว่าขยิบตาปึ๊บ ปึ๊บ ก็จะเป็นลูกเล่นนะครับ แล้วถ้าเรียบร้อยก็กดเซฟได้เลย ก็จะได้เป็นภาพสวยๆ หรือว่าเก๋ๆนะครับ ส่งให้กับเพื่อนๆได้นะครับ แล้วก็ ภาพนี้ก็ เซฟเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็สามารถที่จะส่งได้ ก็คงเป็นนี่ครับขยิบตาใหญ่เลย มีเด็กคนหนึ่งขยิบตาอยู่นะครับ ตัวจริงอยู่นี่ครับ หลับซะแล้ว <laughs> คงเป็นฟังก์ชันของ Cinemagraph นะครับ เจ๋งๆอีกอันหนึ่งนะครับ บน Nokia Lumia 620